สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานคนรักของคุณเนาะว่าความรู้สึกเขาวันนี้ที่มีให้กับคุณเป็นยังไง ในการที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันอารมณ์ความรู้สึก ของเขาที่มีเกี่ยวกับคุณในวันนี้เป็นยังไง ผู้อ่านเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะอยากรู้ทุกวันเนาะว่าแต่ละวันใครคนนี้ของคุณเขาคิดกับคุณยังไง นะคะ แล้วก็พลังงานอาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณและเขานะ หรืออาจจะ ไม่ตรงเลยก็ได้ เราดูแล้วขอให้มันดูเป็นเรื่องบันเทิงขำๆไปนะ ถ้าเราดูแล้วว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่ มันขัดเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ คลิปนี้เป็นพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นมันจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ดูแล้วไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไป จริงจังอะไรกับพลังงานหน้าไพ่ถือว่าเป็นเรื่องบันเทิงขำๆไปเนาะ คนที่เขา ฉลาด คนที่เขารู้สึกว่าการดูไพ่ เขาคิดเป็น แยกแยะเป็น วิเคราะห์เป็นนะคะ เขาจะสนุกกับมัน โดยที่ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับตรงนี้มากมายเนาะ แล้วก็คนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ช่วยให้เกียรติคนที่ติดตามช่องนี้ด้วย แล้วก็ คำพูดอะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควรก็ ไม่ต้อง ก็ยังไงก็ซอฟต์ๆหน่อยเนาะ มันทำให้คนอื่นมองแล้วคนที่เขาเข้ามาเห็นคุณแล้วมันไม่น่ารักนะคะ ยังไงก็ไม่ต้องมาซีเรียสอะไรค่ะ ก็ขอบคุณทั้งคนที่ชอบและก็ไม่ชอบเนาะ สำหรับพลังงานหน้าไพ่ความรู้สึกของเขาวันนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ใครคนนี้ของคุณนะ ยังผูกพันกับคุณอยู่ ยังอยากจะเริ่มต้น ยังมีความต้องการที่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่ ก่อนหน้านั้น ตัวพลังงานเขาเองน่าที่จะมีความพยายามมากๆกับความรักครั้งนี้ หรือตัวเขาเองค่อนข้างที่จะพยายามที่จะเข้มแข็ง อดทนอดกลั้น ในการที่ห่างกันไปครั้งนี้มากๆ พยายามที่จะเข้มแข็ง แล้วเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมุ่งมั่น ตั้งหน้าตั้งตากับหน้าที่การงาน ตอนนี้ความรู้สึกเขารู้สึกเหนื่อยมากเลยนะคะ ในการที่เขาพยายามที่จะ เข้มแข็ง พยายามที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตเขา มันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาตอนนี้มันเต็มไปด้วยความพยายาม เขาอยากจะเป็นคนที่มีความสำเร็จในชีวิต อยากมีอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เขารู้สึกเหนื่อยค่ะ บางครั้งเขาก็รู้สึกถอดใจกับชีวิตของตัวเองเนาะ ไม่ว่าเรื่องความรักมันก็ดูไม่มีอะไรง่ายอ่ะ มันเห็นเลยว่าต้องใช้ความพยายาม ต้องใช้ความอดทนอดกลั้น ตอนนี้พวกคุณน่าจะห่างกันไปแล้วนะคะ น่าจะมีระยะห่างกันละ รู้สึกว่า แต่เชื่อไหมว่าพลังงานของคุณและเขาถึงแม้ว่าตอนเนี้ย พวกคุณบางคนเนี่ยอาจจะห่างไกลกันก็จริงนะ มันยังรอคอยกันอยู่ ชัดเจนเลยว่า ถึงแม้ว่าตอนเนี้ย มันจะมีระยะทางระยะห่าง แต่ว่าความรู้สึก ชัดเจนค่ะว่ายัง มั่นคงต่อกัน ไม่ได้ยอมแพ้กับความรู้สึกนี้ ไม่ได้ปล่อยวางจากกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่กล้าเข้ามา เพราะวันนั้น การแสดงท่าทีคำพูดคำจาวันนั้นค่อนข้างที่จะดูเด็ดขาดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่ายังไม่กล้ามากพอ ยังรู้สึกว่าเหนื่อย กับสถานการณ์อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ เสียงก็เนาะทนหน่อย <laughs> แล้วก็มันเป็นอะไรที่ยังรอคอยกันอยู่ ไม่ว่าคุณและเขาไม่ได้ปล่อยวางค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะความรักครั้งนี้พวกคุณดูมันอุปสรรคเยอะเนาะ ดูเป็นปัญหา ดูต้องใช้ความพยายาม ดูต้องใช้การรอคอย มันไม่ง่ายอะค่ะ รู้สึกเหนื่อย เป็นฟีลอารมณ์ก็ไม่ได้ยอมแพ้นะ ยังมั่นคง แต่ว่าก็ยังไม่ได้กล้าที่จะเข้ามาในตอนนี้นะคะ แต่ไม่ได้ปล่อยหรอก ดูซิว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้วันนี้เนาะ คิดเยอะค่ะ ฟุ้งซ่านเลย ตอนนี้เป็นฟีลอารมณ์ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะคิดอะไรมาก เพราะเขารู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตเขาตอนนี้มันดู มันได้แต่คิดอะ มันยังจับต้องอะไรไม่ได้เลยตอนนี้นะ เขารู้สึกว่า เขาอยากเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างมันดูพยายาม มันดูยากไปหมด เขาอยากให้อะไร มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาแบบง่ายๆได้ไหม ไม่ต้องมีอุปสรรคปัญหาเยอะแบบนี้ได้ไหม มันเป็นความรู้สึกที่ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ค่ะ เขาคิดถึงคุณค่ะ ใครคนนี้นะ ค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณ เขาพยายามที่จะแบบลืม เขาพยายามที่จะ เหมือน เปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือก ก็ได้บางพลังงาน แต่ว่าในที่สุดแล้วมันก็ไม่ใช่ เขาพยายามที่จะไม่คิด เขาพยายามที่อยากจะลืมคุณ แต่ในที่สุดแล้วเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ ถึงแม้ในชีวิตของเขาจะมีคนเข้ามาพยายามอะไร แต่เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ เขา รู้สึกว่าจิตใจของเขามันยังอื่นๆเกี่ยวกับตัวคุณ ยังมั่นคงเกี่ยวกับตัวคุณอยู่ เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่มันยังมีการอยากพูดอยากคุย อยากติดต่อสื่อสาร อยาก เคลียร์ปัญหา เขาแอบส่องคุณนะคะ คนคนนี้นะ และก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ คิดวางแผน อยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไม่ใช่เรื่องง่าย มันก็อาจจะมีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนั้นด้วยนะคะ มันมีคนอื่นที่มาเป็นอุปสรรคและปัญหาตรงนั้นด้วย ในบางพลังงานเนาะ มันก็เลยเป็นอะไรที่เขามีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันจะต้องคิดต้องวางแผน มันเป็นอะไรที่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากทำทุกอย่างให้มันออกมาดี ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะนิ่งแต่มันเป็นการนิ่งที่เขาคิดและวางแผนอะไรอยู่เกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ดูซิว่าเขามองคุณในวันนี้เป็นยังไงเนาะเขามองคุณในวันนี้สายตาที่เขามองมาที่คุณในวันนี้เขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ ตอนนี้เขามองว่าคุณ เป็นคนที่เข้าใจโลก เข้าใจอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเพราะพวกคุณน่าที่จะเจออะไรที่มัน ยากๆมาหมดละ อุปสรรคชีวิตที่ผ่านมาในเรื่องความรักไม่ว่าจะอะไรเขามองว่าคุณตอนนี้ เป็นคนที่เข้าใจ ชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ แล้วแต่ ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เป็นเครื่องตัดสิน ตอนนี้เขามองว่าฟีลอารมณ์ของคุณอะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลาเลยเขามองว่าคุณคงไม่อยากจะมาพยายามหรืออะไรกับเขาอีกแล้วนะคะก็คือปล่อยเลยถ้ามันจะ ไปกันได้มันก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องเวลาเลยอะเขามองว่าตอนนี้คุณก็เป็นคนที่คนหนึ่งที่คิดเยอะเป็นคนที่เครียดแล้วก็คงอารมณ์ ของคุณนี่ก็คงไม่ดีเท่าไหร่ช่วงนี้นะเขามองว่า อารมณ์ของคุณก็ยังน่าจะหัวร้อนอยู่ถึงแม้ว่ายังมีความรู้สึกว่าผูกพันกันมากแค่ไหนก็ตาม เขาก็มองว่าถึงแม้ว่าอารมณ์คุณตอนนี้จะนิ่งจะดูเครียดจะดูไม่ค่อยโอเค แต่เขาเชื่อมั่นว่าตัวคุณเอง ยังตัดเขาไม่ได้หรอก คุณก็น่าจะยังผูกพันกับเขาอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะพื้นฐานแล้วคุณก็น่าจะเป็นคนที่ใจดีมากๆคนหนึ่ง ตอนนี้เขามีความรู้สึกว่า จิตใจของคุณค่อนข้างที่จะ วุ่นวายอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะ ไม่โอเคเท่าไหร่ หัวร้อนอยู่ว่างั้นถ้ามีปัญหากัน เขาคง มองว่าคุณตอนนี้น่าที่จะอยากอยู่คนเดียว เป็นฟีลอารมณ์ที่ ถึงแม้ว่าจะ ยัง ตัดเขาไม่ขาด แต่เขาก็มองว่าคุณน่ะ น่าที่จะอยากอยู่คนเดียว อยู่กับเพื่อน อยู่กับตัวเอง น่าจะโอเคกว่าตอนนี้ เขามองว่าคุณดูเหมือนไม่อยากจะเป็นปัญหา ไม่อยากจะทะเลาะ ไม่อยากจะอะไรละ เขามองว่าสิ่งที่คุณต้องการตอนนี้คือความสบายใจ เหมือนกับ คุณได้ผ่านอะไรความเสียใจ ความเครียดอะไรมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วความขัดแย้งอะไรมาทั้งหมดแล้ว แต่วันนี้เขามองว่าคุณน่ะอยากอยู่คนเดียว แล้วก็รู้สึกว่า อยากอยู่ในโหมดที่สบายใจ ไม่อยากจะทะเลาะหรือไม่อยากจะอะไรกับใครในอารมณ์ณตอนนี้ เหมือนคุณได้เข้าใจแล้วว่าตอนนี้ คุณต้องการที่จะใช้ชีวิตแบบมีความสุข เรื่องความรักก็ปล่อยให้มันเป็นโชคชะตาไป เขามองแบบนี้นะคะ ดูซิว่าเขาคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมนะคะ ดูซิว่าเขาคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหม ใครคนนั้นของคุณนะคะ ตอนนี้เขาพยายามที่จะใจเย็นนะคะ เขายังมองว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ปรารถนาดีต่อกัน แต่ว่ามันก็มี ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าตอนนี้ ก็รู้สึกว่าไม่แน่ใจหรือบางพลังงานก็อาจจะบล็อกกันไป บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าตอนนี้ดูคุณเหมือนไม่เปิดใจที่จะพูดคุยกันนะคะ ไม่ว่าตัวเขาหรือคุณ มันเหมือนมีความไม่แน่ใจอยู่ตรงนั้นเนาะ แต่ก็แน่นอนค่ะ ความรักครั้งนี้เขาอยากจะทำให้ทุกอย่างมันถูกต้อง บางครั้ง เขาก็คิดว่าหรือว่ามันจะจบกันไปจริงๆ พลังงานหน้าไพ่นะคะ หรือว่ามันจะจบกันไปจริงๆ บางครั้งเขาก็อยากจะทำให้มันถูกต้อง หรือว่า บางครั้งเขาก็คิดว่า เอ๊ะ หรือมันจะต้องจบกันไป เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรง่ายเลยระหว่างความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ดูมันต้องใช้ความพยายาม เขามีความรู้สึกว่าเขาจะทำทุกอย่าง ให้มันถูกต้อง จะมีการกลับเข้ามานะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่านิ่งมากๆ สิ่งที่เกิดขึ้นเขามองว่า สิ่งที่เขาจะทำเขามองว่าความรัก คุณน่าจะเรียกร้องอะไรในสิ่งที่มันถูกต้องที่มันยุติธรรมกับคุณ ที่เป็นความรักที่ไม่ได้เอาเปรียบ กันนะคะไม่ว่าด้านความรู้สึกอะไรก็ตาม แต่ถ้า เขาไม่สามารถที่จะทำความรักครั้งนี้ให้มันถูกต้องได้หรือไม่สามารถเลือก อะไรให้มันชัดเจนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ เขามองว่า คุณคง เลือกที่จะอยู่คนเดียว แล้วก็ ต่างคนต่างให้อิสระแก่กัน คุณต้องการความยุติธรรม กับความรักครั้งนี้แล้วต้องการให้เขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่มันคู่ควรกับคุณ ถ้าเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรในสิ่งที่คุณเรียกร้องได้ ความรักครั้งนี้น่าจะปล่อยกันเป็นอิสระนะคะ เพราะเขามองว่าตอนนี้คุณก็อยากจะอยู่ในจุดที่มันสบายใจ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ผู้อ่านเชื่อว่า ตัวคุณเลือกที่จะอยู่เงียบๆอยู่ในมุมของตัวเองเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเอง จะไม่ได้มากระตือรือร้นอะไรถ้าเขาจะเข้ามา ในชีวิตคุณ เขาจะต้องมาดูแล support คุณ เป็นอย่างดีแล้วก็เขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณ เท่านั้น ความรักครั้งนี้มันจึงไปต่อกันได้ แล้วก็เข้ามาเป็นความรักที่เป็นความจริงจัง ไม่ใช่เล่นๆให้เกียรติกันแล้วก็หนึ่งในนั้นต้อง support กันเรื่องเงิน นะคะ แล้วก็ต้องดูแลกันและกัน อย่างจริงจัง นะคะไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่จะมา เป็นตัวเลือกเป็นอะไรในชีวิตของกันและกันอย่างนั้นไม่เอานะคะ คือมีเหมือนไม่มีคุณไม่เอาแล้ว แล้วมันเป็นพลังงานที่เขาก็เหมือนกับอยากจะทำทุกอย่างให้มันดี กับคุณ ตอนนี้เป็น feel อารมณ์ที่เขารู้สึกว่าเขายังอยากให้ความรักครั้งนี้ มันไปต่อกันแล้วยังจะมีการกลับมาหากันนะคะ เขารอการ กลับเข้ามา ที่จะมาเริ่มต้นใหม่และเขามีความปรารถนาในตัวคุณมากๆเชื่อว่าความรู้สึกของเขาแนวทางที่เขาจะเกิดขึ้น เขารอคอยการเวลาที่จะกลับมาหาคุณมา support คุณมาดูแลคุณเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณก่อนหน้านั้นมันอาจจะเป็นอะไรที่คุณน่าจะเป็นคนที่เป็นฝ่ายพยายามกับเขาก็ได้ก่อนหน้านั้นคุณน่าจะเป็นคนที่ดูแล support ห่วงใยใส่ใจเขา แต่คุณอาจจะไม่ได้รับความ เขาเรียกว่ามีก็เหมือนไม่มีอะตอนนั้นเขาอาจจะไม่ได้พยายามกับคุณมากมาย แต่วันนี้ถ้าสมมุติว่ากลับ มาให้โอกาสกันมันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมา ดูแล support ชีวิตคุณ แล้วตั้งใจทำให้มันอย่างดีที่สุดด้วยนะ แล้วรู้สึกว่า เขาคิดมาเป็นอย่างดีแล้วการที่นิ่งกันไปอ่ะ มันเป็นอะไรที่คิดมาเป็นอย่างดีแล้วกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ตอนนี้ถ้าเขา ยังทำอะไรไม่ได้ เขาอาจจะไม่มีความมั่นคงในเรื่องการเงินมากพอ หรือเขายังรอคอยจังหวะเวลาที่มันเหมาะสม ในการที่จะเข้ามาหาคุณ นะคะ ทุกอย่างเขาคิดมาเป็นอย่างดีว่าการกลับมาเขาจะต้องทำยังไง เขาจะต้องมีความเป็นผู้นำในเรื่องการเงิน การใช้ชีวิตการทำงานความสำเร็จในชีวิตเขา มันต้องสามารถ ดูแลคุณได้ support คุณได้ ไม่ใช่เป็นผู้รับ คนหนึ่งก็เป็นแต่ผู้ให้ การกลับมามันต้องให้ความยุติธรรมแก่กัน และมันมีความต้องทำให้ทุกอย่างมันถูกต้อง อยู่ตรงนั้นด้วย นะคะ พลังงานของเขานะ เชื่อว่าผู้อ่านเขายังคาดหวังและรอคอยการกลับมาหาคุณนะคะ เนี่ยมันมีการไพ่การกลับมา แต่ถ้าตอนนี้เขาคิดไว้แล้วนะคะ เขาอาจจะยังรอเวลาที่มันเหมาะสม หรือบางพลังงานเนี่ยเขาจะมาแล้ว แต่เพราะเขาคิดมานานแล้ว มันถึงเวลาที่เขาจะต้องลงมือแล้ว นะคะ นี่คือพลังงานความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณในวันนี้เนาะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจ เป็นค่าครูคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักให้กับช่องให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ